ซื้ออะไรมาแล้วอ่ะน้อง
อ๋อโปโกโร่เฮีย
ซื้อมากินอีกแล้วเหรอ
เอ้าก็มาอร่อยอ่ะของโปรดน้องเลย
อืม มันก็อร่อยอ่ะมีขาวปุกหนึ่ง
นี่ จะกินแล้วก็ไปซื้อเองน้องอ่ะไม่ได้ซื้อมาเผื่อ
โอ้โห มีตั้งสี่กระปุกแบ่งเฮียกระปุกหนึ่งไม่ได้หรอ
จะกินก็ไปซื้อดิจะมาเอาอะไรของน้องเนี่ย
ไปกินก็ได้ไปแล้ว
ไปนั่งเล่นแมวดีกว่า
เออนี่เจ๊หาดูคลิปดิว่ามีอะไรน่ากินบ้างอยากกินอะไรอร่อยๆอ่ะ
โอ้โห เมื่อกี้เจ๊เปิดไปอ่ะ มีแต่ของน่ากินน่ากินเพียบ
รอ มีอะไรน่ากินบ้างอ่ะลองหามาทำกินกัน
มีดิ เมื่อกี้เนี่ยเจ๊เห็นเขากินหมูโคตรกรอบเคี้ยวแล้วดังกรอบโคตรน่ากินอ่ะ
โอ้โห หมูกรอบแล้วเราอ่ะจะไปเอาหมูกรอบจากไหน มีเมนูอื่นไหม
เออเนาะบ้านเราจะไปหาหมูกรอบมาจากไหน เฮ้ยมีเมนูนี้อีก หมูหัน นี่เมื่อกี้นี้ที่เจ๊เห็นนะ ตัวยังใหญ่ หนังยังกรอบ เคี้ยวไปแล้วกรุบกรุบโอ้โหแล้วจิ้มกับน้ำจิ้มนะ น่ากินอ่ะ
หมูหันอีกเมื่อกี้หมูกรอบบ้านเรายังไม่มีเลยแล้วนี่หมูหันบ้านเราอ่ะจะไปหาจากไหน
เออเนาะก็เจ๊เห็นเขากินกันมันน่ากินอ่ะ เจ๊ก็อยากกินมั่ง เออ นี่ เมื่อกี้น่ะ เจ๊เห็นเขากินปัวลาดก้า
โอ้ยเจ๊พอปูรัดก้าเนี่ยไปกันใหญ่เลย เฮ้ยนอนดีกว่า อืม
โห ไม่ฟังเจ๊เล่ามั่งเลยเหรอ เมื่อกี้เนี่ยเขากินปัวลาดก้าอย่างใหญ่อ่ะ เห็นแล้วน้ำลายไหล อืม แล้วมันจะมีเมนูไหนที่มีวัตถุดิบที่บ้านเรามีบ้างเนี่ย เฮ้ย อันนี้ น่าทำแฮะ โห ชีสอย่างยืด ชิต้า เจ๊เจอแล้ว อันเนี้ย
อะไรอีกอะเป็ดปักกิ่งหรือไง
ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็ดปักกิ่ง ไม่ใช่หมูหัน แล้วก็ไม่ใช่หมูกรอบแล้ว เขาเรียกเมนูอะไรนะ ช็อกกับชีส
ชอบกับชีส ชอบกับชีสอะไรอะเจ๊
ก็มันเป็น โปโกโร่แล้วก็เอาชีสมาราดอ่ะ
ฮะโปโกโลเอาชีสมาราดเหรอ
เนี่ย
อุ้ย ชีสอย่างยืดน่ากินแฮะ
อยากทำปะล่ะชีสแม่ก็มีที่เหลือก็แค่ไปซื้อโปโกโล
โปโกโร่อะก็ไม่ต้องซื้อหรอกเจ๊เมื่อกี้ เห็นอยู่ในครัว ตั้งสี่กระปุก
อืมใครซื้อมา
ของน้องน้องเพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลย
รอ งั้นไปแฮปกัน
นั่นไงเจ๊เอาไปสักสองกระปุก
แจ๋ว เฮ้ยน้อง
ทำอะไรเจ๊
ทำอะไร ชิต้าเราทำอะไร
เปล่าไม่ทำอะไร
แน่ใจ
แน่ใจ แน่ใจปะ
แน่ใจ
ใช่ไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย
อืม
เหรอ
อุ้ยแล้วทำไมเมื่อกี้เจ๊ไม่หยิบเลยอ่ะ
จะหยิบได้ไงเราน้องออกมาพอดี
แล้วเขาเนี่ยเอาไงอ่ะนั่งเฝ้าอยู่เนี่ย
คิดก่อน
เจ๊ เอาคลิปให้น้องดูเลยแล้วก็ชวนน้องทำเลย
อืมลองดู น้อง
มีอะไรเจ๊
เจ๊มีวิธีกินโปโกโร่ให้อร่อยกว่าเดิม
ใช่น้องสนใจเปล่า
วิธีแหละกินอย่างเงี้ยก็อร่อยอยู่แล้ว
นี่มันไม่อร่อยหรอกใช่ไหมชิต้า
ใช่มันต้องใส่ชีสด้วย
จริง
ใส่ชีสใส่ทำไม
เอ้าก็ตอนกินน่ะมันจะได้ยืดไง
อืมมีความนัว
มันมัน
กลิ่นชีส
ช่ำช่ำ
ตีขึ้นจมูก
กรุบกรุบ
หอม
หวานช็อกโกแลต
ใช่
อ๋อเมื่อกี้ก็เลยจะเอาของน้องไปทำใช่ไหม
ใช
ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ก็กะจะมาชวนน้องทำไง
ใช่น้องทำไหมอ่ะ
อืม
ถ้าน้องอ่ะไม่เข้ามาป๋าเนี่ยเจ๊กับเฮียเอาไปแล้วน้องรู้
รู้อีก ก็เจ๊กะว่าจะไปทำแล้วก็มาชวนน้องนี่แหละ
อืมใช่
หรอ
ใช
ใช่
่
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปะทำกันชิตาแล้วชีสมา กระปุกจะพอไหมเนี่ย สั่งเลยดีกว่า
จะเอาชีสแม่ไปไหนเนี่ย
เจ๊กับเฮียจะไปทำขนมมาแม่
ฮะ เอาไปทำขนม ขนมอะไร
โปโกโร่ราดชีสอยากลองกินไหมแม่
ใช่แม่ ขอบอก น่ากินมาก
น่ากินเหรอ ถ้าน่ากิน งั้นจัดเลย
อ่าจัดเลยจัดเลย
อืม อร่อยอ่ะ
อร่อยจริง
อืม
อืม
นัวนัว
ไอ้ไอ้นี่กินหน่อยกินนะ
อืม
อร่อยอ่ะ
ใช่
โห โคตรนัว
อือหือทำไมมันเข้ากันขนาดนี้
หวานหวานเค็มเค็มๆอร่อยดีเนาะ
อร่อยจริง
อืมอร่อยจริง ทุกคนคะ เมนูเนี้ยอร่อยจริง แม่แพงขอแนะนำไปลองทำกินกันนะคะ
ใช่
อื้อหือชีสอย่างยืด